ตอนนี้ก็เข้าเข้าวงการแล้วค่ะกำลังเริ่มแล้วกำลังเริ่มก็มีติ้งผ่านไปแล้วค่ะก็รอรอถ่ายทำอยู่อะไรอย่างนี้ก็ตามรอยค่ะแต่ก็น่าจะไปได้ดีกว่าเนาะเพราะว่าในในยุคของแม่มันก็จะเป็นยุคอีกยุคนึงอันนี้มันก็จะเป็นยุคอีกแบบอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเคนะจริงๆก็โอเคมาตลอดแหละก็จะมีบ้างที่ช่วงนั้นที่จิตตกแหละที่เรื่องแบบ อืมหลายๆอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรืออะไรที่มันไม่เข้าที่หรือว่าการเคี้ยวหรืออะไรที่มันไม่เข้าที่อะไรเงี้ยมันก็จะมีจิตตกแต่มันก็เหมือนแบบมันก็ต้องไปตามตามเวลาของเขาเออแล้วก็เวลาของศาลหรืออะไรก็ต้องไปตามกำหนดของเขาก็คือแค่นั้นค่ะ
แต่ก็คือเรียกได้ว่าสภาพจิตใจตอนนี้แม่โอเคขึ้นเยอะแล้วจากณจุดจุดนั้นในตอนแรก
มันก็คงต้องทำใจเนาะมันก็มันก็ต้องดีอะเราจะมาจมอยู่กับกับสิ่งเดิมๆปัญหาเดิมๆแล้วเราไม่ก้าวต่อไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกชีวิตเรามันต้องก้าวแต่ถามว่าเอ่อมันทุกข์ไหมมันก็มีแต่มันต้องข้ามให้ให้ได้ข้ามไปให้ได้ว่าเออวันนี้มันต้องเป็น step ไหน step ไหนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะอืม
เห็นบอกเมื่อกี้ขอพรให้ลูก
โอเค
ตอนนี้อ่าน้องนี่อยากมีอยากจะเข้าวงการตามคุณแม่บ้างไหมครับน้องวีวี่ครับ
ก็ตอนนี้ก็เข้าเข้าวงการแล้วค่ะกำลังเริ่มแล้วกำลังเริ่มก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะฟิต fitting ผ่านไปแล้วค่ะก็รอรอถ่ายทำอยู่อะไรอย่างนี้อืมก็ฝากน้องด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าเดินตามรอยแม่เลย
ก็ตามรอยค่ะแต่ก็น่าจะไปได้ดีกว่าเนาะเพราะว่าในในยุคของแม่มันก็จะเป็นยุคอีกยุคนึงอันนี้มันก็จะเป็นยุคอีกแบบอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยยุคยุคใหม่เนี่ยแม่ไม่รู้เลยยุคโซเชียลทั้งหลายแหละอันนี้ก็ต้องให้เขาก้าวของเขาไปเองอย่างเงี้ยค่ะอืม
ในความถนัดโดดเด่นของน้องในตอนนี้ที่คุณแม่มองเห็นว่ามันเป็นเป็นเป็นอะไรบ้างครับอย่างเช่นร้องเพลงหรือการแสดงอะไรเงี้ย
ร้องเพลงนางก็ได้นะการแสดงนางก็นางก็โอเคอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนางก็นางก็ได้อยู่แต่เหมือนแบบความที่ว่าเขายังเด็กเขายังไม่รู้วิธีการเอาออกมาแต่จริงๆว่านางมีของค่ะนางมีของเยอะอยู่เหมือนกันอืม
แม่ได้ train ไหมครับได้ train น้องบ้างไหมครับ
ไม่ได้ train นางไม่เชื่อ <laughs> อย่างที่บอกเรามีลูกศิษย์เยอะนะเราสอนลูกศิษย์ได้หมดแต่เราสอนลูกตัวเองไม่ได้
คือลูกศิษย์ได้หมดยกเว้นลูกเรา
<laughs> เออยกเว้นลูกเรานอกนั้นลูกลูกศิษย์ลูกคนอื่นได้หมดเชื่อฟังเราหมดแต่ลูกเราไม่เชื่อฟังเรา
อย่างที่น้องไป fitting ละครเนี่ยครับมีความกดดันไหม
<laughs> กดดัน เขาก็จะแบบทำไมมันต้องทำอันนั้นทำไมมันต้องทำอันนี้อันนี้มันคืออะไรแม่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีถามบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเขาก็เรียนเรียนกับเอ่อพวกพวกเบื้องหลังมาเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติเองจริงๆเท่านั้นเองเขาก็เลยแบบเออสงสัยอะไรเงี้ยค่ะอืมอืม
ก็คือเขาก็มีคำถามกลับมาถามคุณแม่ตลอด
ใช่ใช่ทำไมมันต้องอย่างนี้เอา fitting หมายความว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะมาถามอะไรเงี้ยค่ะ
แม่ก็คือช่วยอธิ บายอะไรหลายอย่างให้เขาฟัง
ต้องอธิบายค่ะ เพราะว่านางเป็นเจ้าหนูจำไม นางจะถามทุกอย่าง ถ้าไม่เคลียร์นางก็จะแบบเหมือนแบบ ไปไม่เป็นไปไม่ถูกอะไรเงี้ย แต่ถ้านางอ๋อนาง get แล้วนางก็จะแบบโอเค ไปได้อะไรเงี้ย อืม
ก็คือเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือพร้อมส่งลูกเข้าวงการแล้ว
พร้อมค่ะ พร้อมพร้อม ถ้าใครสนใจก็เอาไปได้นะคะ แม่ไม่หวง <laughs>